สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่องพี่นัท ชาแนล อีกรอบนะคะ เอฟ ซี มะกอก หลังจากที่นางหายออกไปนะพี่ นี่คือที่นอน มี เอฟ ซี บอกว่าพี่กอกไม่ได้กลับมา เป็นเวลาสองเดือน หายไปวันที่ สิบเอ็ด มีนา สภาพนะ เอฟ ซี หางที่หลุดลุ่ยนะ แล้วก็นางคงบินมันเหนื่อยนะคะ กว่าจะถึงบ้านได้เนาะ หางที่หลุดลุ่ย นี่นางเข้าบ้านแล้ว เอฟ ซี ที่นอนที่นางเคยนอน พี่นัทเอานี่มาแฝนปุ๊บนะพี่ๆนะคะ อันเนี้ยคือหนูจะทิ้งอยู่แล้วนะ เพราะทำใจไม่ได้ที่เห็นมันทุกวันนะ แต่วันเนี้ยนะ เจ้าของที่นอนเขากลับมานอนแล้วนะคะพี่ นี่นอนแบบอบอุ่นนะ เอฟ ซี เนาะ ในที่นอนของเขา เขาจำที่นอนเขาได้นะคะพี่ หนูไม่รู้ว่านางไปเจออะไรมามั่งตลอดระยะเวลาที่นางหายออกจากบ้าน แต่หนูคิดว่านางคงไม่ไปไกลจากบริเวณนี้ แต่ด้วยที่นางกลับไม่ถูก หรือนางไปไม่เป็นหรือยังไงก็แล้วแต่นะ บาดแผลที่ได้มาคือข้อเท้าที่ไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้ข้างหนึ่ง แล้วก็หางนี่ สภาพเป็นอย่างนี้นะคะพี่ แล้วใต้ท้องก็มีตุ่มๆ น่าจะโดนมดนะ หรืออะไรมันกัดเอาตอนกลางคืนนะ ตอนนี้นางก็หลับอย่างมีความสุขนะคะ เอฟ ซี เนาะ ใน ในที่นอนเก่าของนางนะคะ หนูไม่กล้าจะเอาไปส่องตรงหน้านางเดี๋ยวนางจะตื่น นี่ เพราะว่าโทรศัพท์เปิดแฟลชไว้นะคะ เป็นอะไรที่หนู Amazing มาก หนูไทยอุดรนี่ร้องไห้เลยนะ นะคะ ไทยอุดรน้ำตาซึมเลยไม่ใช่ร้องไห้ คนที่ร้องไห้คือหนู ทีแรกที่หนูเรียก ไอ้มะนาวกลับมาแล้ว ไทยอุดรบอกมึงบ้าอะไร มันไปถึงไหนแล้ว คือนะ อุ้ม อุ้มมะนาวไปด้วยนะพี่นะ จับมะนาวไว้มือหนึ่งแล้วก็วิ่งไปหาไทยอุดร แล้วก็บอก ไอ้มะนาวกลับบ้านแล้ว คือ มัน มันเป็นอะไรที่ ที่ ที่หนูไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ ว่าเออ เนาะ หนูเคยได้ยินแต่หมาที่มันหลงบ้านแล้วมันกลับ มันกลับบ้านถูก แต่เนี่ย มะนาวเป็นนก เป็นนกที่ฉลาด นางคงไม่กล้าเปิดกรงอีกแล้วเนาะพี่ๆเนาะ นางกลับมาสภาพพี่หนูสงสารนางมากเลย หางก็เยินเนี่ย หางจะงอกขึ้นมาใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ คงโดนตัวอะไรแทะมั่งละนะคะพี่เนาะ นะคะนางก็นอนอยู่ในบ้านนางอย่างมีความสุขแล้ว นะคะถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วนะลูกนะอืมนะ นางก็เข้าทำไปแอบดูนางตรงนี้สิ ว่านางทำอะไร แอบดูนางสิไฟส่องหน้าเปล่า โอ้ไฟช่องหนูแม่ไฟช่องหนูโอเคโอเคนอนนอนโอเคเอาแม่ให้ เอฟ ซี ดูเฉยๆว่ามะนาวอยู่บ้านแล้วโอเคโอเคโอเคแสบตาแสบตา เออ นางก็ยังจำเสียงพี่นัทได้นะคะ เอฟ ซี เนาะจำเสียงจำแม่ได้ นะคะ หนูไม่ต้องโดนยุงไม่ต้องโดนน้ำค้างไม่ต้องโดนอะไรอีกแล้วนะลูกนอนให้สบายนะ นี่บ้านแล้วนะแล้วหนูก็ไม่ดื้อออกไปไหนอีกแล้วนะ นางทำขนพองๆ เอฟ ซี เหมือนนาง นางหวาดระแวงอะไรสักอย่าง เนาะโอเคนะถึงบ้านแล้วนะ หนูปลอดภัยแล้วขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ต่อไปนี้แม่จะเลี้ยงหนูให้ดีเลย จะไม่ให้หนูหนีออกจากบ้านเลยโอเคไหม นางรู้สึกว่านางจะ มีความเรียบร้อยนะพี่พี่ ขึ้น ดูสิสงสารหางนางจังเลยอะ ครับผมนี่สงสารหาง ไม่รู้ไปโดนอะไรมาพี่ๆแม่ขอดูขาหน่อยได้ไหม ไม่ดูขาน้องหน่อยได้ไหม ฮะได้ยินเสียงไหมแม่ขอดู จ้าโอ้โหเสียงดังแล้วแม่ขอดูขาหน่อยได้ไหม ขานี่ดูไม่ได้นะ เอฟ ซี ขาที่ที่ใส่เชือกไว้ก็คืออีกข้างนึงเนาะ โอเคโอเคโอเคนะคะ โอเคโอเคโอเคไม่ดูไม่ดูไม่ดูขาโอเคนอนนอนแม่อย่ายุ่งโอเค นะขาอีกข้างหนึ่ง ขาอีกข้างหนึ่งใส่ ใส่อันนี้ไว้นะเพราะว่าให้นางชินเนาะ นางได้ไม่ไปไหนโอเคโอเคไม่อยู่ทางนี้ทางนี้จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋นอนจ้านอนจ้าแม่ไม่กลัวแล้วแม่ให้ดูว่า หนูสบายดีหนูเข้าถ้ำหนูแล้วโอเคโอเค ให้นางนอนนะ เอฟ ซี นางคงเหนื่อยนะคะ หนูคิดว่านางน่าจะบินไกลอยู่นะพี่ นะ ตอนนั้นป้าสวยเคยบอกว่าได้ยินเสียงมะนาวร้องแถวบ้านป้าสวย คงจะไม่เข้าบ้านใคร คงกลัวเนาะ ก็อยู่ตามต้นไม้นะสภาพถึงเยินอย่างเงี้ยนะพี่โอ้ยหางสะขึ้นบ่เหรอลูกเอ้ย โอ้นี่นี่ เอฟ ซี ดูหางนาง หางนางหางนางมันแข็งแข็งนี่ นี่ปลายหางแข็งแข็งตรงเนี้ยเหมือนโดนอะไรมา นี่หางเจ็บโอเคโอเค อ่ะโอเคนอนไปนอนไปลูกเดี๋ยวแม่คุยใหม่นะ โอเค